พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสดุดีบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด บันทึกว่า จงพรากเสียจากการชั่ว และกระทำความดี และท่านจะดำรงอยู่เป็นนิจ เพราะพระเจ้าทรงรักความยุติธรรม พระองค์จะไม่ทอดทิ้งธรรมิกชนของพระองค์ จะทรงสงวนคนเหล่านั้นไว้เป็นนิจ แต่ลูกหลานของคนอธรรมจะถูกตัดออกไปเสีย ข้อคิดจากพระวจนะ คนที่พระเจ้าจะไม่ทอดทิ้ง หนึ่ง คนที่พรากเสียจากการชั่ว ไม่ใช่ติดอยู่กับความชั่ว ใกล้ชิดความชั่ว ผูกพันกับความชั่ว สอง คนที่กระทำความดี ไม่นิ่งเฉย ความดีเป็นธรรมชาติชีวิตของเขา ไม่ใช่ทำดีเป็นช่วงๆ ไม่ใช่ทำดีเป็นโอกาส ไม่ใช่ทำดีแบบเอาหน้า สาม คนที่รักความยุติธรรม และเกลียดความอยุติธรรมทุกรูปแบบ เป็นคนที่ยืนอยู่บนรากฐานเดียวกับพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ